เจอแล้วมือดีปาน้ำแข็งใส่แจ๊สชวนชื่นจนต้องยุติคอนเสิร์ต กลายเป็นประเด็นเดือดที่ทำเอาเจ้าตัวเซ็งไม่น้อยเมื่อแจ๊สชวนชื่นถูกคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที ขณะเจ้าตัวกับวงดนตรีแจ๊สสปุกนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กกำลังแสดงคอนเสิร์ตในงานวันไหลสงกรานต์ จังหวัดพิษณุโลกทำให้แจ๊สต้องสั่งวงดนตรีหยุดเล่นพร้อมกับพูดใส่ไมค์ว่าใครปาน้ำแข็งขึ้นมา ปาเพื่ออะไรวะใครปากูให้เกียรติพวกมึงนะมึงให้เกียรติกูด้วยอ้าวปาอีกแล้วใครครับโอเคครับ เจอกันใหม่สวัสดีครับก่อนจะตัดจบการแสดงและลงจากเวทีทันที ทางด้านแจงปุณณาสาภรรยาแจ๊สได้โพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวซึ่งเป็นภาพแชทข้อความพูดคุยกับทีมงาน หลังทราบข่าววงดนตรีของสามีโดนคนปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวทีขณะแสดงคอนเสิร์ตกันอยู่โดยระบุว่า วันนี้ไปเล่นคอนเสิร์ตที่จังหวัดหนึ่งมีพวกคนดูไม่มีสำนึกฟังนะถ้าพกเงินมากินเหล้า แล้วแสดงความกร่างหรือไม่สามารถควบคุมตัวเองได้ให้บอกเพื่อนฝากเพื่อนดูแลด้วย ถ้าไม่ให้เกียรติคนอื่นโดนการปาน้ำแข็งขึ้นมาบนเวที มึงนอนอยู่บ้านเหอะแล้วคิดว่ามันเป็นเรื่องสนุกเขาเรียกไม่มีมารยาททางสังคมจำไว้ดีแล้วที่แจ๊สหยุดการแสดงทันที ทำไมจับไม่ได้เนาะเมื่อโพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไปนั้นด้านชาวเน็ตต้าจับคนมือไวปาน้ำแข็งไว้ได้ทันพร้อมโพสต์ประจานผ่านโซเชียล บอกเลยเล็กเพราะชาวเน็ตกลุ่มใหญ่ต่างเห็นด้วยนะสนับสนุนในการที่แจ๊ส ตัดสินใจยุติคอนเสิร์ตทันทีหลังจากเกิดเรื่องราวดังกล่าว